สวัสดีทุกๆคนจ้า ตอนนี้ก็ได้มาฮอดลานมันแล้วเนาะค่ะเนาะ เอามันมาขาย จากที่ว่ากลมันตั้งแต่เช้าเอาโซ่ซาเล้งมาขาย พอดีรถจักรเพิ่นกำลังแก้มัน ถ้ามันน้อยนี่เพิ่นก็ไม่ได้เอาเครื่องจักร ถ้ามันหลายเพิ่นก็เอาเครื่องจักรลงฮื้อ อยู่ลานมันผักกะโพ แถวบ้านใกล้เรือนเคียงนี่ก็ เขาเจ้าก็เอามาขายลงมันมองนี่แหละ ราคาดีเลยพี่น้อง ให้ราคาสูง ผักกะพูตำบลนาใน ถ้าเด็กลานมันเพิ่นมาเอามันลงให้ก่อน รถ พ่วงเพิ่นเว้าเพิ่นกำลังละเอามัน ออกไปส่งไปขายพู้นละ ทางกาฬสินธุ์พู้นเลยจ้ะ